สวัสดีค่ะยายจ๋า อันนี้คือยายจ๋า นี่ยายจ๋านะนี่ วันนี้ยายจ๋ากำลังทำอะไรคะห่อข้าวต้มเหรอคะ
กำลังห่อข้าวต้มค่ะ ห่อข้าวต้มค่ะ
ห่อข้าวต้มเพื่อไปวัดพรุ่งนี้เนาะ
จ้า
พรุ่งนี้วันออกพรรษา วันนี้ก็ต้องเตรียมข้าวต้ม
วันออกพรรษาวันนี้ต้องเตรียมข้าวต้ม
ขนมนมเนยเพื่อไปทำบุญวันออกพรรษาพรุ่งนี้ นี่ก็คือข้าวต้มมัด เป็นครั้งแรกที่ยายจ๋า
ทำ
ทำ
ไม่เคยห่อ
ไม่เคยห่อเลยปกติยายจ๋าจะห่อข้าวต้มอะไรคะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมะพร้าวใบมะพร้าวเนาะ
เออใบมะพร้าวจ้ะ
ภาษาบ้านเราของชาวสุรินทร์เราชาวสวยเราเขาเรียกว่าอาซอมตงเนาะ
จ้ะ
บ้านเราเขาเรียกอาซอมตง แต่วันนี้ยายจ๋าก็เลยลองห่อแบบไทยๆดูเนาะ
ว่าจะเป็นไหม
ข้าวต้มมัด ส่วนมากก็คนไทยๆเขาห่อกัน
นี่คนสวยจะห่อข้าวต้มมา
อันนี้คนสวยจะห่อข้าวต้มมัดดูสิ ว่าจะเป็นไหมแต่รับรองว่าหน้าตาอาจไม่สวยเท่าที่ควรเหมือนเอ่อคนไทยห่อหรือพวกแม่ค้าเขาห่อแต่รับรองความอร่อย
อร่อยมัน
อร่อยมันแน่นอนความอร่อยนี้ไม่แพ้ใครแน่นอน นี่หน้าตา หน้าตา ข้าว ผัด แล้วก็ นี่ก็เป็น จักร จากยายจ๋าที่ยายจ๋าได้มาแล้วก็ยายจ๋าก็เอาไว้
เย็บ
เย็บปะเสื้อผ้าที่ขาดเองไว้ใช้เอง เพราะว่า หาร้านปะมันไม่ค่อยจะมีแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก็นี่ก็คือ นี่คือ ไผ่
ทำเข่ง
ทำเข่งของยายจ๋านี่ ส่วน ส่วนของ สารนี่คือส่วนสาร
ห่อข้าวต้มเสร็จก็
ห่อข้าวต้มเสร็จยายจ๋าก็ทำเข่งปลาทูโต อันนี้คืองาน งานอดิเรกสนุกสนุกของเขา ถ้าเขาไม่ได้ทำงานเขาก็ไม่สนุก เขาต้องได้ทำงาน วันนี้ก็ ไม่มีอะไรค่ะ มีเรื่องจะ นำเสนอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ